ไม่มีไม่ก็ดูไปดูมากันนี่แหละครับ
เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดเป็นตุ๊กตาสำหรับเลือกตั้งทั่วไปในปีหน้า คิดตามวาระสภาผู้แทนราษฎรที่จะครบกำหนดวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ซึ่งเป็นฐานการคำนวณค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งในกรอบระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนครบวาระ ซึ่งเริ่มนับกันมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กันยายน มีผลทำให้ความเคลื่อนไหวของฝ่ายค้านและพรรคการเมืองใหม่เดินได้ไม่เต็มสูบนัก เมื่อมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญว่ากฎหมายเลือกตั้งสสแบบบัตรสองใบไม่ขัดรัฐธรรมนูญก็ชัดเจนในกติกา บรรดานักเลือกตั้งที่เตรียมย้ายสำมะโนครัวจะต้องคำนวณปฏิทินเวลาการสังกัดพรรคให้แม่นยำในสองกรณีคือหากสภาอยู่ครบเทอมต้องสังกัดพรรคการเมืองภายใน เก้าสิบ วันนับถึงวันเลือกตั้ง แต่หากมีการยุบสภาระยะเวลาในการสังกัดพรรคจะเหลือเพียง สามสิบ วันนับถึงวันเลือกตั้งเท่านั้น ระยะเวลาการสังกัดพรรคการเมืองก่อนเลือกตั้งทั้งสองกรณีนี้นับเป็นเงื่อนไขสำคัญในการกำหนดยุทธวิธีของนายกรัฐมนตรีผู้มีอำนาจที่เพิ่งปรับคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งรัฐมนตรีใหม่แบ่งกันอย่างลงตัวระหว่างพรรคพลังประชารัฐที่ซื้อใจกลุ่มปากน้ำด้วยตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรรวมไทยสร้างชาติได้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไปดูแลภาคใต้พร้อมกระสุนดินดำในนามนายกรัฐมนตรีมีเวลา สามถึงสี่ เดือนบริหารจัดการพรรคการเมืองใหม่ให้ลงตัว นี่เป็นที่มาทำให้มีการคาดการณ์กันว่าหากจะมีการยุบสภาช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปน่าจะเป็นเงื่อนไขที่เอื้อต่อการดึงตัวสสนักการเมืองย้ายพรรคได้มากกว่าแต่ถามว่าไม่ยุบสภาได้หรือไม่คำตอบคือไม่มีปัญหาหากไม่ได้ทำให้พลเอกประยุทธ์เพลี่ยงพล้ำมีหนำซ้ำเมื่อไม่มีการยุบสภาประวัติศาสตร์การเมืองจะบันทึกว่าได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในตำแหน่งจนครบวาระ ไทม์ไลน์การเลือกตั้งถูกกำหนดไว้แล้วราววันที่ เจ็ด พฤษภาคมปีหน้าเงื่อนไขอีกประการเดียวที่จะกระตุ้นการเลือกตั้งให้เกิดขึ้นเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับว่ากกต.จะแบ่งเขตการเลือกตั้งใหม่แล้วเสร็จเมื่อใดใครได้ประโยชน์ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มีหน้าที่ตัดสินใจว่าระหว่างยุบสภากับอยู่ครบวาระแบบไหนจะเป็นคุณต่ออนาคตทางการเมืองจากการเลือกตั้งสมัยหน้าได้มากกว่ากัน แต่ที่ได้ยินมามีการขยับค่าตัวดาราขึ้นไปที่ ห้าสิบ กิโลต่อคนแล้ว
อ๋อก็ก็ไผ่ก็พรรคเดียวกันนี่แหละครับนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับพลเอกประยุทธ์กับผมก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะนะก็ไม่มีอะไรหรอกผมก็ ก็ท่านก็อยากไปอยู่นู่นก็ไปผมไม่ว่าอะไร ผมไม่มีปัญหาหรอกนะ